สวัสดีท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็หัวหน้าส่วนราชการอำเภอเมืองทุกท่านนะคะดิฉันวรภา ปัตตานะคะเกษตรจังหวัดลพบุรีนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตใช้เวทีของท่านเพียงเล็กน้อยนะคะว่า เนื่องจากตอนนี้สถานการณ์คือเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะคะก็จะเห็นว่าแค่จังหวัดลพบุรีเนี่ยมีทั้งแล้งทั้งฝนทั้งหนาวนะคะคือสลับกันคือไม่เหมือนก่อนนะคะว่าฤดูกาลมันเปลี่ยนไปมากนะคะตอนนั้นก็คือในนามเกษตรจังหวัดก็ อำเภอเมืองนะคะก็จะเป็นพื้นที่การเกษตรเยอะจะเห็นว่ามีเกษตรกรตั้งหมื่นครัวเรือนนะคะพื้นที่ 200,000 กว่าไร่พืชเศรษฐกิจหลักของเราก็หนีไม่พ้นข้าวและพืชไร่นะคะฉะนั้นวันนี้ในฐานะสำนักงานเกษตรจังหวัดก็มาเฝ้าเตือนภัยเรื่องการบริหารจัดการความเสี่ยงจากน้ำท่วมท่านจะเห็นว่าวันนี้กรมเสริมการเกษตรนะคะได้มีนโยบายเร่งด่วนก็คือเขาเรียกว่าแนวทางการจัดการน้ำท่วมนะคะหรือว่า 453 โมเดลนะคะจะเห็นว่า 4 นี่คือ 4 มาตรการก็คือลดผลกระทบฟื้นฟูตอบสนองและก็คือลดผลกระทบฟื้นฟูตอบสนองแล้วก็อะไรนะหนู เนี่ยค่ะท่านก็จะเห็นว่า ลดผลกระทบเตรียมความพร้อมตอบสนองแล้วก็ฟื้นฟูก็4เรียกว่า4นะคะเดี๋ยวเราจะมีนิทรรศการทิ้งไว้แล้วก็ท้ายนี้ก็จะให้ท่านเกษตรอำเภอนะคะได้นำรายละเอียด ให้ท่านทราบนะคะพอ4มาตรการ4แล้วจะมี5กลุ่มก็คือ5กลุ่มพืชหลักก็ได้แก่ข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของลพบุรีอยู่แล้วข้าวพืชไร่พืชผักพืชสวนแล้วก็พืชน้ำมันนะคะนี่คือ5นะคะ ฉะนั้นอีก3ก็คือให้เรารู้ใจใช้เครื่องมือให้เป็นประโยชน์เครื่องมือที่กรมเสริมออกแบบวันนี้ก็คือจะมี1เรื่องแผนที่นะคะเขาเรียกว่า risk map แผนที่ความเสี่ยงนะคะ ที่จะเกิดน้ำท่วมของอำเภอเมือง2ก็คือไทยวอเตอร์นะคะเป็นแอปพลิเคชันเดี๋ยวท้ายนี้ท่านเกษตรอำเภอจะแนะนำนะคะไทยวอเตอร์ระบบเตือนภัยน้ำนะคะ3ก็คือขาดไม่ได้คือเวทีชุมชนหรือผู้นำชุมชนนะคะก็คือจะขอโอกาสใช้คือกรมเสริมการเกษตรหรือสำนักงานเกษตรจังหวัดหลีกหนีไม่ได้จากเวทีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะเพราะไม่มีท่านนะเราก็อยู่ไม่ได้เพราะเราต้องเคียงข้างกันว่าต้องอยู่ด้วยกันว่าเราเป็นระบบที่อยู่ใกล้ชิดเกษตรกรที่สุดฉะนั้น สุดท้ายนี้ก็คือว่ามาตรการคือ3นี่คือเครื่องมืออันที่3นี่คือเวทีชุมชนและการมีส่วนร่วมของชุมชนถ้าผู้นำไม่ช่วยซึ่งกันและกันไม่แนะนำลูกบ้านการทำงานก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะฉะนั้นก็คือสำนักงานเกษตรจังหวัดก็คือช่วงนี้ถึงแม้ว่าอำเภอเมืองไม่ประสบภัยพิบัติมากแต่ก็ยังมีพื้นที่ที่เสี่ยงที่จะเกิดภัยน้ำท่วมน้ำหลากนะคะฉะนั้นวันนี้ก็คือใกล้ฤดูกาลหรือใกล้ ฤดูกาลที่ว่าช่วงนี้ฝนเข้าสู่ฤดูฝนแต่ลพบุรีก็ฝนไม่ชุกนะคะฉะนั้นก็เลยว่าให้ท่านเกษตรอำเภอเรานะคะเอาเข้าวาระการประชุมว่าเรามีนโยบาย 453 โมเดลเรื่องแนวทางการจัดการน้ำท่วมนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับ พืชเศรษฐกิจเรานะคะหรือพี่น้องเกษตรกรบางจุดนะคะถือว่าอำเภอเมืองสถิติการท่วมมีน้อยมากนะคะถือว่าเสี่ยงอยู่ระดับน้อยไม่มากนะแต่ก็คือว่าถึงบอกว่าวันนี้เราทำลายธรรมชาติโลกเปลี่ยนทุกอย่างก็จะเปลี่ยนนะคะก็เลยอยากให้ท่านผู้นำทั้งหลายนะคะ ช่วยศึกษาและเฝ้าระวังเตือนภัยให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะเนื่องจากว่ากรมส่งเสริมความตระหนักเพราะเราไม่อยากให้เกิดภัยทุกอย่างไม่ว่าจากภัยพิบัติไม่ว่าจะเกิดจากพายุฝนแล้งน้ำท่วมนะคะแล้วก็คือเมื่อกี้ก็คือได้รับฟังจากท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านหลายท่านบอกว่าเราแล้งคือถ้าเราแล้งก็คือแจ้งความจำนงไว้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองได้ทุกที่นะคะเพราะว่าเราจะขอฝนหลวงให้นะคะแต่เราขอไม่ใช่ว่าขอวันนี้จะตกพรุ่งนี้นะคะเนื่องจากว่าฝนหลวงก็อยู่สังกัดกระทรวงเกษตรเราก็มีแผนปฏิบัติการบินอยู่นะคะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านในฐานะผู้นำนะคะช่วยประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกรนะคะรับรู้รับทราบแล้วก็คือเดี๋ยวเรามีบอร์ดเทศกาลตั้งไว้ท่านนะมาดูได้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็อยากให้ท่านนะคะ ช่วยนะคะเร่งรัดการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะวันนี้ก็เลยขอประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้เราหมื่นกว่าท่านนะคะพี่น้องครัวเรือนของ26 ตำบลใช่ไหมคะ200 กว่าหมู่บ้านฉะนั้น พื้นที่การเกษตรก็มีตั้ง 200,000 กว่าหมื่นกว่าครัวเรือนขึ้นทะเบียนยังไม่ถึง 50% นะคะฉะนั้นมาตรการต่างๆที่รัฐจะช่วยเหลือถ้าเราไม่ ผู้นำชุมชนไม่ประกาศประชาสัมพันธ์ให้มาขึ้นทะเบียนนะคะเดี๋ยวคือมีรัฐบาลอาจจะมีการสนับสนุนหรืออะไรนะคะจะมาขอขึ้นหลังไม่ได้นะคะเพราะว่าฉะนั้นเรามีกฎหมายหรือระเบียบการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะก็เลยขอใช้เวทีตรงนี้นะคะสำนักงานเกษตรจังหวัดก็คืออาจจะใช้เวทีชุมชนของท่านนะรบกวนท่านอีกหลายเวทีนะคะทั้งนี้เราก็จะแจ้งในกรมการจังหวัดนะคะก็วันนี้ขอรบกวนเวลาเพียงเล็กน้อยนะคะขอบคุณมากค่ะ